นี่นะครับขั้นตอนต่อมานะครับเราก็ทำความสะอาดไม้ติดลามิเนตก่อนนะครับ ก่อนที่จะประกอบตู้นะครับ เพราะว่าตู้เคาน์เตอร์ใบนี้เป็นตู้เคาน์เตอร์ที่ว่าไม่ได้ทำสีนะครับ เป็นตู้เคาน์เตอร์ติดลามิเนตนะครับ เราก็ต้องมาทำความสะอาดพื้นผิวไม้ก่อนนะครับ หลังจากที่เราตัดแล้วนะครับตัดให้เข้ารูปเข้าร่างแล้วเราก็แปะไม้อัดแล้วนะครับยิงโครงแปะไม้อัดแล้วเราก็มาทากาวนะครับ ทากาวยางนะครับ เพื่อติดลามิเนตนั่นเองนะครับ นี่ครับ ต่อมาหลังจากที่ว่าเรานำลามิเนตมาแปะติดแล้วนะครับ ทากาวยางแล้วติดลามิเนตแล้วเราก็มา ตัด ตรงส่วนที่เกินออกนะครับนี่ครับ เราแปะเต็มแผ่นไปเลยนะครับ แผ่นลามิเนตนี่แผ่นใหญ่สี่เหลี่ยมนี้เราตัดออกให้ได้ขนาดแล้วก็แปะเต็มพื้นที่ลงไปเลยนะครับ แล้วค่อยมาเอา trimmer เลาะออกทีหลังนะครับ มันถึงจะง่ายนะครับ นี่ครับ หน้า top เคาน์เตอร์นะครับ เราแปะลามิเนตก่อนนะครับ แปะเต็มไปเลยแล้วค่อยมาตัดออกทีหลังนะครับ ใช้ trimmer เลาะออกนะครับ มันก็จะได้รูปร่างแบบนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าเราตัดเป็นชิ้นเลยมา แปะมันก็จะยากนะครับกลัวมันหักนะครับ เราก็แปะเต็มแผ่นสี่เหลี่ยมไปแล้วค่อยตัดออกทีหลังนะครับ ส่วนแผ่นเล็กๆเราก็ตัดให้ได้ขนาดก่อนนะครับ หรือตัดเลยนิดนึงนะครับ เพื่อเก็บขอบทีหลังนะครับ เวลาติดมันถึงจะง่ายนะครับ นี่ครับเราก็มาทากาวยางเช่นกันนะครับ วิธีทากาวยางก็คือทาแล้วก็ขูดให้มันเรียบนะครับเนี่ยครับแบบนี้นะครับแบบที่ช่างทำอยู่นี้นะครับ ทาแผ่นลามิเนตแล้วก็ทาทั้ง แผ่นไม้อัดที่เรา ทำเป็นแผงไว้นะครับนี่ครับทากาวทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ปล่อยให้ กาวเซ็ตตัวนะครับ ให้มันแห้งก่อนนะครับถึงค่อยมาแปะนะครับนี่ครับทาทิ้งไว้เลยนะครับ เนี่ยครับทั้งแผ่นไม้เราด้วยนะครับแผ่นชิ้นงานเราด้วยครับทา กาวทิ้งไว้เลยนะครับ ให้มันแห้งร้อยมันเซ็ตตัวสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยมาติดกันนะครับ ถ้ากาวเปียกอยู่ เวลาเรามาแปะกันแล้วมันจะไม่ค่อยติดดีนะครับ และเวลาทาก็อย่าให้กาวกองนะครับกวดให้เรียบนะครับ มันถึงจะได้ติดดีแล้วก็ไม่นูนไม่อะไรนะครับ มันจะได้เรียบนะครับ เวลาเราแปะ ลามิเนตลงไปแล้วมันจะได้เรียบนะครับ นี่ครับหลังจากเราทากาวแล้วก็ทิ้งให้มันแห้งแล้วเราก็นำมาแปะนะครับ ติดลงไปนะครับนี่ครับ มันถึงจะได้อยู่ดีนะครับ รอให้กาวมันเซ็ตตัวก่อนครับ วิธีแปะก็คือจับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ประกบให้มันเสมอก่อนนะครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็ปล่อยลงเลยนะครับ มันจะได้เสมอกันนะครับ ส่วนที่เหลือเราก็ ค่อยเอา trimmer รูดออกทีหนึ่งนะครับ แต่ยังไงก็ต้องให้ฝั่งหนึ่งมันเสมอก่อนนะครับเนี่ยครับวางลงเลยครับ แล้วก็ รูดออกแบบนี้นะครับ รูดจากด้านกลางออกด้านข้างแบบนี้นะครับ ทีหลังพอรูดออกเสร็จก็สักแป๊บหนึ่งก็นำไม้มาทับนะครับ แล้วก็เคาะอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันสนิทกันนะครับ กับวิธีติดลามิเนตนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับช่างนะครับ แต่ละช่างแต่ละคนก็จะแต่ ทำคนละวิธีกันนะครับ แต่นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ กับการติดลามิเนตนะครับ เนี่ยครับ ติดให้ครบทุกอันแล้วก็นำไม้มาเคาะทับแบบนี้ลงไปนะครับ เอาไม้มาลองนะครับ เวลาเคาะ หลังจากนั้นเราก็มารีดขอบนะครับ รีดขอบลามิเนตออกนะครับ ส่วนที่เกินนะครับ เพราะว่าเราต้องตัดให้เผื่ออยู่แล้วนะครับ เวลาติดมันจะได้ง่ายนะครับ เผื่อขาดเผื่อเหลือนะครับลามิเนตของเรานะครับ เวลาติดแล้วเวลามันเกินออกมาเราก็นำ trimmer มารีดนะครับ หรือใครไม่มี trimmer ก็ตั้งเครื่องเลื่อยรีดก็ได้นะครับนี่ครับ ทางที่ดีก็ trimmer อย่างเงี้ย รูดเลยนะครับ มันจะได้เสมอนะครับ นี่ครับ รีดส่วนที่เกินออกนะครับ เพื่อเวลาประกอบแล้วมันจะ ง่ายนะครับ ก่อนประกอบเราต้องมารีดให้เสมอกับไม้ก่อนนะครับ ส่วนเกินนะครับก็คือเกินแบบนี้นะครับ พวกตะเข็บที่ว่าเราตัดเกินแบบนี้นะครับ ติดลามิเนตเกินลงมาล้ำลงมาแบบนี้นะครับ เราก็ต้องมารีดออกนะครับนำ trimmer มารูดออกให้เสมอนะครับ เวลาประกอบมันถึงจะได้สนิทนะครับ นี่ครับกับชิ้นงานนะครับ แต่ละขั้นตอนนะครับ เราต้อง เน้นนะครับเนี่ยครับกรีดออกเลยนะครับ โอเคนะครับ ดูขั้นตอนต่อไปนะครับ